สวัสดีนักเรียนครับ วันนี้เรามาดูกันในเรื่องของการสร้างแบบสอบถาม การสร้างแบบสอบถามนะครับ เราจะทำการสร้างได้ เราจะต้องมีฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน จากฐานข้อมูลที่ครูได้ทำการยกตัวอย่างไว้ เป็นฐานข้อมูลของการเก็บข้อมูลนักเรียนครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลนักเรียน ข้อมูลแผนก Department แล้วก็ข้อมูลของหัวหน้าแผนกครูตั้งชื่อว่า Head ครับ ก็จะมีข้อมูล ดังต่อไปนี้ นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะทำการสร้างแบบสอบถามได้อย่างไรครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าของการ Create ครับ แล้วก็ทำการเลือกแบบสอบถามประเภทที่ 1 ก็คือแบบสอบถามแบบ ประเภท Select Query นะครับ ให้เราเลือก Query Design เนาะ แล้วตารางก็จะทำการ และ ก็จะมีตัวเพิ่มตารางให้เรานะครับ เราก็ทำการเพิ่มตารางที่จะทำการสร้างแบบสอบถามครับ ครูขอเพิ่มแผนก Student แล้วก็ Head นะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเราก็ทำการจัดเรียงไว้อย่างสวยงามแล้วนะครับ ต่อมาครับ แบบสอบถามเนี่ยเราสร้างขึ้นเพื่ออะไร เราสร้างขึ้นเพื่อที่จะทำการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ เพราะว่าในการกรอกข้อมูลแต่ละครั้งเนี่ยเราใช้การอ้างอิงรหัสของตัวเลขนะครับ ซึ่งแผนกวิชาเห็นไหมเราใช้รหัสนะครับ รหัสหัวหน้าแผนกเราก็ใช้รหัสเช่นกัน แต่ในการนำข้อมูลไปใช้ ถ้าเราปริ้นหน้านี้ออกไปจะไม่มีใครมาทราบข้อมูลของเรานะครับ ฉะนั้นเราก็เลยสร้างออกมาเป็นแบบสอบถามนะครับ ดังตัวอย่างที่ 1 ที่ครูจะสร้างนี้ วิธีการสร้างครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เราทำการหยิบหรือทำการดับเบิลคลิก field ต่างๆนะครับ ลงมา เราสามารถลากลงมาแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าทำการดับเบิลคลิกก็ได้ มันจะมาปรากฏด้านล่าง เห็นไหมครับ ต่อมาก็เลือก field ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เมื่อเราทำการเลือก field เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองดูผลลัพธ์ปุ๊บ นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยก็จะมีการแสดงผลออกมาตามข้อมูลที่เราทำการกรอกไว้นะครับที่ table นั่นเอง ตอนนี้เราต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มบ้างล่ะ เราก็ไปทำการแสดงข้อมูลออกมาครับ เวลาทำการแสดงข้อมูลนะครับ เราต้องเลือกรหัสเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงก่อนนะครับ อย่างเช่นครูจะทำการแสดงชื่อแผนกวิชานะครับ ครูจะไปดับเบิลคลิกที่แผนกวิชาเลยไม่ได้นะครับ หลักการแล้วเราต้องทำการเรียกรหัสมาก่อน แล้วค่อยเลือกชื่อแผนกวิชานะครับ มันก็จะทำการแสดงด้านล่างนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาครับครูก็ขอใช้ รหัสหัวหน้าแผนกด้วยครับ แล้วก็ชื่อหัวหน้าแผนก ตอนนี้เราลองดูซิว่าเวลาเราทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกเมนู Data Sheet View นั้น มันจะมีข้อมูลแสดงออกมานะครับ ซึ่งมันแตกต่างกับ ตารางนะครับ ตารางข้อมูลเนี่ยจะไม่มีข้อมูลที่อ้างอิงออกมานะครับ จะมีแต่เลขรหัสเห็นไหมฮะ นะครับ เราก็ทำการ เลือกข้อมูลนะครับ แล้วก็ปรับแต่งข้อมูลได้ตามอิสระเลย ตอนนี้ครูเห็นแล้วว่ามีการแสดงข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ครูจะปริ้นข้อมูลตัวนี้ออกมาใช้งาน ครูไม่ต้องการ field ไหนก็ไปทำการปรับแต่งง่ายๆครับ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะทำการเอา field รหัสแผนกออก แล้วก็รหัสหัวหน้าแผนกออกนะครับ จะให้มีแต่ข้อความด้านหลังนะครับ ก็ไปที่หน้า Design View ครับ แล้วก็ไปทำการติ๊กรหัสแผนก แล้วก็รหัสของหัวหน้าแผนกนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการติ๊กแล้วเราลองไปดูผลลัพธ์ดิ พอเราดูผลเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลของเราก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแบบสอบถามแบบ Select Query ของตัวอย่างที่1นะครับ เป็นตัวอย่างที่ 1 แล้วก็ทำการเซฟ พอทำการเซฟเรียบร้อยครับ ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรง Navigation Pane จะมีชื่อแบบสอบถามปรากฏไว้นะครับ เราสามารถตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ อันนี้จบตัวอย่างที่1นะครับ ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกล่ะ เราสามารถปรับแต่งนะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เราแสดงผลออกมาครับ มันจะมีแผนกออกมาทั้ง 3 แผนกเลย แผนกบัญชี แผนกการตลาด ถ้าเราต้องการแผนกใดแผนกหนึ่งนั้น เราก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Design เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็มาคลิกที่ตรง Department ครับ แล้วก็อย่างเช่นครูต้องการแผนกการบัญชีนะฮะก็พิมพ์ไปแบบนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวโปรแกรมจะทำการเพิ่มโค้ดไว้ให้เราเอง เราลองดูผล เห็นไหมครับ เราก็จะได้แผนกบัญชีออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสอบถามง่ายๆนะครับ หรือว่าเราต้องการกรองข้อมูลอีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อเราต้องการแผนกบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูต้องการเพศหญิงอย่างเดียวของแผนกบัญชีอย่างเงี้ย ครูก็ไปเพิ่มตรงข้อมูลเพศนะครับ ครูก็เอาข้อมูลเพศมาปุ๊บ แล้วครูก็ทำการนะครับใส่เงื่อนไขนะครับ ตรงส่วนของ criteria นะครับ ก็ใส่เงื่อนไขเพิ่มเข้าไปเป็นหญิงนะครับ ก็จะเซฟแล้วก็จะได้ข้อมูลแผนกการบัญชีที่เป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ แบบสอบถาม Select Query โดยมีเงื่อนไข ต่อมาครับตัวอย่างที่ 2 ในการกรองข้อมูลนั้นเราสามารถสร้างข้อมูลเนี่ยออกมาในลักษณะแบบมีเงื่อนไขได้ อย่างเช่นครูขอทำการสำเนานะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทำการสำเนาเป็น Query ที่ 2 นะครับ แล้วก็ขอไปแก้เงื่อนไขออกนะครับ แก้เงื่อนไขออก โอเคนะครับ เพื่อให้ข้อมูลนั้นแสดงทั้งหมด ต่อมาครับ คราวนี้เราต้องการแสดงข้อมูลอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่น ครูต้องการแสดงนักศึกษาที่มีอายุน้อยกว่า 17 นะครับ ตอนนี้เราต้องมาดูนะฮะว่าข้อมูล field ที่เรามาเนี่ยมีในส่วนที่เราต้องการผูกเงื่อนไขไว้ไหม คำตอบคือไม่มีครับ เราก็ไปทำการเลือกอายุออกมาครับ คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่าอายุเนี่ยปรากฏเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือนะครับครูจะทำการย้าย field นะครับ เราจะย้าย field อายุเนี่ยมาไว้หลังชื่อนะครับ ครูแนะนำว่าให้เราไปย้ายที่ field ในหน้าดีไซน์นะครับ การย้ายทำยังไงครับ คลิกที่คอลัมน์ครับ ให้เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ทำการคลิก แล้วก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองดู โอเคนะ ตอนนี้มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อายุมาแล้ว เมื่อกี้นี้ครูบอกว่าเราจะทำการค้นหานักเรียนที่มีอายุ มากกว่า 17 ไม่เกิน 20 อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไปทำการ ใส่เงื่อนไขลงไปง่ายๆได้เลยนะครับ เงื่อนไขเราก็ใส่ตรง criteria เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาดู field ที่เราต้องการสร้างเงื่อนไข อย่างเช่นครูบอกว่าครูอยากหานักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป 18 นะครับ ถ้าเราใช้มากกว่า 18 ก็จะเป็น 19 นะครับ อันนี้โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมี ข้อมูลของนักเรียนคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้อง 8 คนนั้นโดนตัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือการ ใส่เงื่อนไขนะครับ โดยนำตัว operator นะครับ เปรียบเทียบเนี่ยมาใช้งานนะครับ คราวนี้มันมีกรณีหนึ่งอย่างเช่นเราต้องการหาช่วงอายุนะครับ ตั้งแต่ 6 ถึง 18 อย่างเงี้ย เราจะทำยังไง เราก็จะใช้คำสั่ง 1 คำสั่งครับ ชื่อคำสั่งว่า between นะครับ คำสั่ง between นะครับ นักเรียนก็พิมพ์ตรง อันนี้ก็ใส่ได้เลยครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเราต้องการ 16 และ 8 นะครับ เป็นการบอกว่าให้ค้นหา between คือระหว่างนะครับ ให้ค้นหาข้อมูลเนี่ยที่มีค่าระหว่าง 16 ถึง 28 ตอนนี้ข้อมูล ตรงนี้เป็นอายุ มันก็จะทำการค้นหาอายุมาให้เรานะครับ เราก็จะเห็นเห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่ามันมีข้อมูลเนี่ยจากทั้งหมดเนี่ย 10 คนใช่ไหมครับ คนที่มีอายุ 16 ถึง 18 เนี่ยมีทั้งหมด 8 คน นะครับ ตอนนี้เราสามารถเรียงได้นะครับ เพื่อความ สวยงามหรือว่าเพื่อความง่ายในการดูข้อมูลนะครับ เราก็มาเรียงตรงซอสนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ascending นะครับ ลองดูซิว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงให้เรา 16 16 16 17 แล้วก็ 18 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะนำไปใช้อย่างไรนะครับ ก็ทำการเซฟได้เลยนะครับ แล้วก็โค้ดต่อมาตัวอย่างที่ 3 นะครับ เราจะลองสร้างแบบสอบถามเพื่อสร้าง field ใหม่ขึ้นมานะครับ เราสามารถสร้างได้ง่ายเช่นกันนะครับ โดยอาศัยการเขียนโค้ดง่ายๆนะครับ โดยใช้ตัวช่วย ซึ่งวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ครูก็ขอ Copy มานะครับ Copy มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ มัน Copy ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเรา Copy ไปแล้วทั้ง 10 คนครูก็ลองใช้คำสั่งเขามี 10 คนเนาะ ต่อมาครับ คราวนี้เราจะทำการสร้าง field ใหม่ยังไง ตอนนี้ปัญหาของเราคืออะไรครับ ปัญหาของเราก็คือ เช่นเรา ต้องการให้ชื่อกับนามสกุลนะครับมารวมอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ตอนนี้มันอยู่คนละคอลัมน์เห็นไหมครับ มีคำนำหน้า มีชื่อ มีนามสกุล เราจะทำการรวมช่องได้อย่างไร วิธีการครับ กลับไปหน้าดีไซน์ ต่อมาครับ ตอนนี้ครูต้องการลบ field ออกก่อนนะครับ วิธีการลบ field ก็สามารถทำได้ง่าย คลิกให้เป็นคอลัมน์สีดำแล้วก็คลิกกด delete คลิกกด delete นะครับ ตอนนี้ครูทำการเขียน field ใหม่ครับ วิธีการเขียน field ใหม่ครับ มาคอลัมน์ว่างแล้วคลิกขวาตรง field เลือก build นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ expression builder มานะครับ คราวนี้เราจะใช้ field ใหม่ที่ชื่อว่า my name เป็น my name นะครับ หลักการเขียนโปรแกรมก็สร้างชื่อ field ก่อนครับ หรือว่าสร้างชื่อตัวแปรก่อน แล้วก็ทำการเขียนสูตรนะครับ ตอนนี้สูตรของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับ ครูก็แนะนำว่าเดี๋ยวครูลองทำให้ไม่มีก่อน แล้วเรามาเลือกฐานข้อมูลเราครับปึ๊บ แล้วก็เลือก table เนาะ และก็ทำการเลือกตารางที่เราต้องการเขียนข้อมูลก็คือ student มันก็จะปรากฏนะครับ ตอนนี้ครูต้องการนำชื่อกับนามสกุลมารวมกันนะครับ แล้วก็ให้ไปปรากฏไว้ที่ field my name ที่ครูสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ครูก็มาเลือกตรงดับเบิลคลิกที่ student name นะครับ อันนี้เราใช้วิธีลัดนะครับ ครูแนะนำว่าตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เราทำการคลิกตรง export แล้วก็กด delete ไปนะครับ ต่อมาครับให้เราใช้ and นะครับ เพื่อทำการเชื่อม field นะฮะ แล้วก็ทำการเลือกอีก field หนึ่งที่เราต้องการเชื่อมกันนะครับ ตอนนี้ครูต้องการเลือกนามสกุลนะครับ ก็คือ surname นะครับ ก็จะมี field 2 field ที่มาเชื่อมกันนะครับ ก็คือ student เป็นในส่วนของ name แล้วก็เป็น student ในส่วนของ surname นะครับ ทั้งสองตัวนี้มาเชื่อมกันแล้วจะไปสร้าง field ใหม่ชื่อ my name นะครับ ลองดูซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วลองดูผลลัพธ์ครับปึ๊บ ตอนนี้ผลลัพธ์ของเราเห็นไหมครับว่ามันมี field ที่ชื่อว่า my name ปรากฏขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้มันมีปัญหาไหมครับ ปัญหาก็คือว่าชื่อกับนามสกุลเนี่ยมันติดกันเป็นพืดเลยเห็นไหม มันไม่มีช่องไฟหรือว่าไม่มี space ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ เราจะต้องทำการเว้นวรรคหรือว่าช่องว่างให้กับ field ที่เราทำการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการก็คลิกขวาครับ ไปที่ Design นะครับ แล้วกลับไปที่เดิมครับ ครูคลิกขวาแล้วก็เลือก Build คราวนี้หน้าต่างของ Expression Builder ก็จะปรากฏมานะครับ เมื่อกี้นี้ปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมเนี่ยมันเอา field ที่ 1 มาติดกับ field ที่ 2 เลยนะครับ ถ้าเราต้องการเว้นช่องว่างหรือเว้นช่องไฟสัก 1 ตัวนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องหมาย double quote นะครับ ก็คือเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วทำการเคาะสัก 2 เคาะก็ได้ แล้วก็ double quote ปิด ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะต้องทำการใส่ตัวเชื่อมเข้าไป 1 ตัวนะฮะ ก็เป็นการเอาช่องไฟนะครับเข้าไปแทรก ก็ตอบโอเค คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Data Sheet View เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามัน ขยับชื่อกับนามสกุลเนี่ยออกห่างกันนะครับ โดยการปรากฏในช่องไฟล์มา ก็คลิกขวาครับไปตกแต่งข้อมูลให้สวยงาม ตอนนี้ครูขอย้ายฟิลนี้มาไว้ ตรงกลางนะครับ โอเค ก็เซฟแล้วก็ลองดูข้อมูล เห็นไหมครับ การสร้างฟิลใหม่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เวอร์ชันใหม่ๆ สามารถสร้างเป็นภาษาไทยได้นะครับ นักเรียนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 4 เราจะลองทำการสร้างแบบสอบถามนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาข้อมูล ในบางครั้งถ้าเราทำการค้นหาข้อมูลนะครับ ปัญหาของเราก็คือว่าเราจะต้องทำการค้นหาข้อมูลเนี่ยลงไปว่าเราต้องการ อย่างเช่นเราต้องการแผนกบัญชี เราก็ต้องมาคลิกขวาแก้ไขโค้ด แล้วก็พิมพ์การบัญชี เราต้องการการขายก็มาคลิกขวาอีกแล้ว แล้วก็พิมพ์การขายลงไป อย่างเงี้ย มันเกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับ และก็ไม่สะดวกแก่การใช้งานนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมาสร้างแบบสอบถามที่มีกล่องตอบโต้ หรือว่า มันจะเป็นกล่อง รองรับข้อมูลนะครับ ซึ่งแบบสอบถามนี้เราจะเรียกว่าแบบสอบถามแบบการใช้พารามิเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ ครูก็ทำการ นะครับ และก็ไปแก้ไขมันนะครับ ก็เพื่อความรวดเร็ว นะครับโอเค ตอนนี้ก็ลองดูซิว่าข้อมูลนี้มันปรากฏครบ 10 คนไหมปรากฏเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการ แสดงข้อมูลแผนกอะไร เราก็ต้องมาแก้ไขโค้ดแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ที่ครูได้บอกไว้แล้ว ฉะนั้นเราจะทำการเพิ่ม รหัสข้อมูลเข้าไปนะครับ ครูก็นำ Department ID เข้ามานะครับ คราวนี้ Department ID ตรงนี้นะครับ เรามาดูซิว่า Department ID เนี่ยมันปรากฏอะไร ตอนนี้ Department ID เห็นไหมฮะ มันปรากฏรหัสแผนกออกมานะครับ ซึ่งรหัสแผนกเนี่ยมีด้วยกัน 3 แผนก เราจะรู้ได้อย่างไงว่ามีกี่แผนกครับ ก็ไปทำการเปิด ที่ตาราง Department นะครับ เราก็จะเห็นชุดข้อมูลของเรา นะครับ คราวนี้ครูจะออกแบบว่าเดี๋ยวมีกล่องตอบโต้ขึ้นมา อย่างเช่นครูจะทำการหาแผนกบัญชีเนี่ยครูจะใส่ 201 แล้วบัญชีจะปรากฏ ครูจะหาแผนกคอมพิวเตอร์ครูจะใส่ 204 นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะปรากฏอย่างเดียว นี่แหละครับคือการใช้แบบสอบถามแบบพารามิเตอร์นะครับในการค้นหาข้อมูลนะครับ วิธีการง่ายมากเลยครับ ให้เรามาในช่องของ criteria นะครับ เราก็ใช้วงเล็บเหลี่ยม นะครับ วงเล็บเหลี่ยมแบบนี้ใส่ลงไปนะครับ ลองดูซิว่า มันง่ายขนาดนี้จริงไหม เช่นนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ enter parameter ใน value นะครับ ก็ parameter value เนาะ เราก็ใส่ 201 พอ enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ แผนกบัญชีก็จะปรากฏลองอีกทีครับ คราวนี้แผนกคอมพิวเตอร์ 204 ก็จะปรากฏนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลย แต่มันมีปัญหาแบบนี้ครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเราไม่ใช่คนเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะไม่เข้าใจเลยว่ากล่องนี้มันต้องการค่า value คืออะไรนะครับ เราจะต้องทำการมีแคปชั่นอธิบายเข้าไปหน่อยว่า เราต้องการให้กรอกรหัสนะกรอกหรือกรอกชื่อเป็นตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้น ฉะนั้นครูก็เลยต้องมาเพิ่มนะครับแคปชั่นหรือคำอธิบายเนี่ยลงไป ในส่วนตรงนี้นะครับ โอเค ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ลองดูซิว่ามันจะได้ แบบที่เราต้องการไหมเห็นไหมฮะกรุณาใส่รหัสแผนกที่ต้องการ ครูก็ใส่ 202 enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมีแผนกตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่เพื่อความสวยงามของการเขียนโปรแกรมนะครับ เราสามารถแทรก ข้อความเข้าไปเพิ่มเติมยังไงก็ได้ หรือเราต้องการซ่อนคอลัมน์ที่เราใช้งานก็ได้นะครับ อย่างเช่นครูซ่อนร้อยครูเซฟนะครับ แล้วครูก็ทำการโค้ดไป คราวนี้ครูจะทำการเปิดกล่องพารามิเตอร์ขึ้นมา ครูดับเบิลคลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีกล่องพารามิเตอร์ขึ้นมา แล้วให้เราทำการใส่รหัสแผนก ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีอะไรนะครับ เราก็ใส่ 201 enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะปรากฏ ข้อมูลของนักเรียน ในแผนกนั้นๆ มาให้เรานะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแบบต่อมาตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะใช้ แบบสอบถามเพื่อทำการสรุปข้อมูล เราจะเรียกว่าแบบสอบถามแบบ cross tab ครับ แบบสอบถามนี้จะต้องมีการสร้างข้อมูลเนี่ยให้รวมไว้ก่อนนะครับ เราต้องการอะไรเนี่ยสร้างเป็นแบบสอบถามแบบปกติก่อน นะครับ ขั้นตอนคือครูจะทำการสร้าง ข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ ไปที่ Query Design ครูก็เลือก Department Student แล้วก็ Head นะครับ ตอนนี้ ครูต้องการ ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ครูต้องการรหัสคำนำหน้าชื่อ สกุล และก็ครูอยากจะรวม แผนกนะครับ ว่าแผนกนี้มีกี่คนนะครับ ครูก็ไปเอา department ID แล้วก็ department name มาเลยนะครับ ก็ลองดูซิว่าเรามีข้อมูลที่เราเอามารวมเพื่อจะทำการไขว้แล้วก็นับในลักษณะของการสรุป ข้อมูลแล้วหรือยังนะครับคำตอบคือเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเซฟไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะทำการเซฟว่าเป็น query all ก็ได้ครับ โอเค สมมุตินะ query all ปึ๊บนะครับ ต่อมาวิธีการทำนะครับแบบสอบถามแบบไขว้หรือว่าแบบ cross tab query นั้นก็เราจะใช้ query wizard นะครับ ที่เป็นกระทาตรงนี้เนาะ คลิก 1 ครั้งแล้วก็ทำการเลือกเมนู query แบบ cross tab นะครับ ก็ตอบโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการหา query ของเราครับ ที่ชื่อว่า query all นะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ในกลุ่มของ table นะครับ เราจะต้องทำการคลิกที่ query แล้วก็เลือก query all นะครับ เพื่อที่จะทำการใช้งานต่อไปนะครับ ตอนนี้ตรงด้านนี้ครับ เป็นการกำหนดว่าเราจะเอา field ไหนเนี่ยมาเป็นแถวนะครับ ตอนนี้ครูอยากสรุปว่าในแต่ละแผนกนั้นมีนักเรียนกี่คนนะครับ ครูก็จะทำการเอา department name มาตั้งเป็นแถวนะครับ มันก็จะเรียงแผนกแผนกแผนกลงมาแบบนี้ แล้วก็กด next ครับ ต่อมาครับ เราจะให้มันนับอะไร ครูก็ให้มันนับรหัสก็ได้ครับ แล้วก็ทำการกด next นะครับ ตรงนี้เป็นสูตรเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราต้องการหาค่าอะไร หาค่า minimum maximum หรือค่าสุดท้ายค่าแรก ตอนนี้ครูอยากให้มันเขาก็คือการนับนั่นเองนะครับ กด next ต่อมาตัวนี้เราอาจจะตั้งชื่อเป็น crosstab ก็ได้นะครับ หรือเป็นตั้งเป็น ex5 เป็น query ที่ 5 นะครับ ก็โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะนับข้อมูลมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้เมื่อมีการนับข้อมูลแบบนี้ครับ เราจะต้องมาตกแต่งเพื่อความสวยงามหน่อยนะครับ ด้านหลังจะเป็นรหัสที่ปรากฏนะครับ เราสามารถคลุมแล้วก็คลิกขวาทำการเลือกซ่อนนะครับ เลือก Hide Field นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามเราสามารถเอา total มารวมกันได้ เราจะหาผลรวมว่านักศึกษาของเราเนี่ยครบ 10 คนตามข้อมูลที่เรากรอกไว้ใน table หรือไม่ สรุปว่าครบ 10 คนแยกแผนกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้การสร้าง Query 5 ตัวอย่างนี้ง่ายๆ นักเรียนก็ลองเอาไปศึกษานะครับ แล้วก็ทำตามกันดู วันนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ